ก่อนรับชมนะคะ โปรดทำความเข้าใจนะคะ คลิปคลิปนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การดูดวงที่แม่นยำที่สุดคือการดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ จะดูกับโบก็ได้หรือกับหมอดูท่านอื่นก็ได้นะคะ มีความถูกต้องแม่นยำเหมือนกันทั้งนั้นเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MuMinimal นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงให้กับชาวราศีกุมภ์ค่ะ ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกห้า นะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ สุขภาพ การเรียนนะคะ โชคลาภลาภลอยนะคะ ว่าในเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ รวมถึงดูพื้นดวงนะคะ ภาพรวมนะคะว่าไพ่ เอ่อออกมาบอกว่าอะไรบ้างในเดือนนี้นะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งต้นเดือนและปลายเดือนนะคะ โบจะทำนายแยกไว้เป็นรายปักนะคะ ปักต้นเดือนและปักปลายเดือนนั่นเองนะคะ แต่พื้นรวมเนี่ยจะดูรวมทั้งเดือนเลยนะคะ มาดูกันสำหรับชาวราศีกุมพื้นดวง อ๋อแล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้ใน playlist นะคะ จะมีคลิปการพยากรณ์ความรักทั้ง สิบสอง ราศีแยกไว้ต่างหากแล้วเนาะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ในส่วนของพื้นดวงเดือนกันยายนนี้สำหรับชาวราศีกุมเป็นอะไรที่ คิดหนักกังวลนะคะ บางคนก็อาจจะดวงตาพร่ามัว มีปัญหาเรื่องของการสายตา มีปัญหาเรื่องของการมองเห็นในช่วงกลางคืนนะคะ ระมัดระวังด้วย รวมถึงการแบบว่า เอ่อ ทำธุรกิจหรือว่าการใช้เงินไปเกี่ยวกับ เอ่อ การสะ เอ่อ งานการกลางคืนอะไรแบบเนี้ยนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำเงินหายเงินตกเงินหล่นเงินไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีกุมนะ ก็เอ่อบางทีอาจจะต้องคอยประเมินสถานการณ์การอยู่บ้านอยู่ตลอดเวลานะคะ เรามาระวังในเรื่องของการแบบว่า ต้องไปดูแลผู้ป่วยในช่วงตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามีเรื่องต้อง support ค่อนข้างแบบ ก่อนหน้านี้คือไม่ไม่รู้เรื่องไม่ทราบเรื่องเลยว่าแบบที่บ้านต้องมีเงินใช้เงินอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยอยู่ดีก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องกังวล หรือว่าต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับบุคคลในบ้าน รวมถึงการ standby อยู่ที่ครอบครัวเพื่อดูแลบุคคลในบ้านอยู่ตลอดเวลาบางทีเพื่อป้องกันเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็หาเวลาไปที่บ้านบ่อยมากขึ้นสำหรับใครที่แบบไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือบางคนอยู่ต่างจังหวัดจริงๆก็อาจจะโทร contact หรือว่าสอนในการแบบ มีเบอร์ฉุกเฉินเบอร์ติดต่อติดตัวไว้ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ที่จริงก็น่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเนาะความลังเลความแบบวิตกกังวลบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะแบบดูกระท่อนกระแท่นดูไม่แบบไม่ไม่ค่อยสบายอกสบายใจในเรื่องของการเงินเท่าไหร่นะคะแต่ช่วงปลายเดือนโบรู้สึกว่าสำหรับใครที่ทำธุรกิจติดต่อค้าขายเกี่ยวกับเอ่อการทำงานต่างประเทศการต้องคอนเน็กกับชาวต่างชาติต่างภาษาเกี่ยวกับการส่งออกนะคะค่อนข้างที่จะเป็นธุรกิจที่ทำเงินได้ดีสร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีให้กับครอบครัวก็ค่อนข้างเจริญรุ่งเรืองในช่วงปลายเดือนนั่นเองนะคะแต่โดยรวมเนี่ย ต้นต้นเดือนสิ่งหนึ่งคืออย่าเพิ่งไปเที่ยวอย่าเพิ่งเอาเงินไปทำอะไรโดยสิ้นเปลืองโดยที่ไม่ได้เกิดความจำเป็นเพราะในช่วงกลางๆเดือนอาจจะมีความช็อตก็ได้ต้องระมัดระวังถึงปลายเดือนเราจะดีแหละโฟลว์ได้ดีแหละนะคะได้รับการช่วยเหลือจากครอบครัวแหละแต่ว่าเราก็ควรที่จะประมาณการในเรื่องของค่าใช้จ่ายก่อนนั่นเอง นะคะในเรื่องของสุขภาพไม่ได้มันจะมีอะไรเป็นห่วงน่าจะเป็นเรื่องของเรามาระวังเรื่องของการคิดมากวิตกกังวลความเป็นโรคซึมเศร้านะคะอยู่คนเดียวขี้เหงาอะไรเงี้ยอารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงไบโพล่าต้องระมัดระวังนะคะต้องพยายามคิดในแง่บวกให้พลังบวกบวกกับคนที่อยู่รอบข้างที่มีอาการหรือว่าเป็นโรคแบบนี้ด้วยก็ก็ก็เป็นไปได้นะคะนะคะแล้วก็สุขภาพทางการเงินอันนี้สำคัญในช่วงของกลางเดือนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้จ่ายบ้างนิดหน่อยแต่โดยรวมก็อุบัติเหตุอะไรไม่มีเดี๋ยวเราไปเช็คในรายปักอีกทีแล้วกันนะคะ รายปักค่ะ พนักพนักงานลูกจ้างพนักงานบริษัทนะคะ พนักงานลูกจ้างพนักงานบริษัทเนาะก็เอ่อ อาจจะเหนื่อยกับงานนิดนึงนะคะเพราะว่าแบบบางทีอาจจะได้รับภาระในเรื่องของ งาน เดี่ยวนะคะงานที่ต้องลุยคนเดียวทำคนเดียวอะไรอย่างนี้นะคะก็ระมัดระวังแต่สุดท้ายแล้วก็สามารถสำเร็จลุล่วงไปด้วยความสามารถด้วยความพยายามของตนเองล้วนๆเลยนะคะ มาต่อกันที่ เจ้าของธุรกิจกิจการส่วนตัวเจ้าของธุรกิจกิจการส่วนตัวโอเคมันมีอุบัติเหตุบ้างนะคะในเรื่องของกิจการการคาดคะเนการวางแผนวางแผนต้องสำคัญนะคะต้องรัดกุมและรอบคอบพอสมควรเนาะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะอาจจะเกิดปัญหาคาราคาซังภายหลังที่ต้องแก้ไขแบบ รื้อระบบครั้งใหญ่เพราะฉะนั้นเราควรที่จะวางแผนวางแผนตั้งแต่ทีแรกตั้งแต่แรกเริ่มดีๆนะคะจะได้ไม่มีปัญหาตามหลัง มาในส่วนของสุขภาพ ในเรื่องของสุขภาพค่อนข้างที่จะแข็งแรงดีนะคะ เห็นไหมคะ ยังเดินลุยไฟกันอยู่เลยนะคะ เหมือนเล่นไตรกีฬา อือหือ ในเรื่องสุขภาพค่ะ ก็สมบูรณ์แข็งแรงดี แต่ก็อย่าลืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ การมีระเบียบวินัยในการออกกำลังกายหรือการดูแลสุขภาพนี่สำคัญ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเงินมีอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ เอ่อ การวางแผนวางแผนเกี่ยวกับการต่อเติมบ้านหลายๆสิ่งหลายอย่างก็น่าจะได้เริ่มใช้จ่ายได้เริ่มดำเนินการในการที่จะทำนะคะ เพราะฉะนั้นก็คล้ายๆกับหัวข้อที่แล้วก็คือการวางแผนวางแผน การเช็คสัญญาการตรวจสอบ การวางแผนเงินการหาช่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าสมมติจะต่อเติมบ้านหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับครอบครัวต้องระมัดระวังและรอบคอบนิดนึง มาในเรื่องของโชคลาภลาภลอย โชคลาภลาภลอยนะคะ แอบขึ้น The Death เลยนะคะ แอบขึ้น The Death เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่ได้ปรากฏนะคะ ถึงจะแบบเขาเรียกว่าแลดูเหมือนจะมีโชคอะไรอย่างนี้ แลดูเหมือนลู่ทางดีๆ ก็อาจจะไม่ได้แบบเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ หรือว่าถ้าถูกก็อาจจะแบบถูกเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ เข้ามาให้พอกระชุ่มกระชวยจิตใจ แต่ว่าก็ยังเป็นอะไรที่คาดคะเนและ control ในเรื่องของโชคลาภลาภลอยไม่ได้ ในเรื่องของการเรียนน้องๆหนูๆ ในเรื่องของการเรียนน้องๆหนูๆค่ะ ระมัดระวังงานกลุ่มการมีความขัดแย้งกันกับเพื่อนร่วมกลุ่มกับเพื่อนร่วมชั้นนะคะ ควรจะปรึกษาพูดคุยกันอย่างระมัดระวังอย่างแบบเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมาก็ได้ พอทะเลาะกันก็แบบงานผลงานมันก็จะออกมาไม่ดีออกมาไม่แบบ perfect เท่าที่ควร เพราะฉะนั้นก็ควรทำอะไรใจเขาใจเราช่วยเหลือกันมีไมตรีจิตที่ดีต่อกันเนาะเพื่อจะได้แบบไม่ต้องมามีปัญหากังวลใจกันทีหลังนะคะสำหรับน้องๆหนูๆเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ปากปลายเดือนค่ะดูกันที่ปากปลายเดือนค่ะสำหรับพนักงานลูกจ้างพนักงานบริษัทนะคะอย่างที่บอกนะคะมีไอเดียอะไรสิ่งหลายอย่างต้องรีบเสนอต้องรีบทำแล้วรีบลงมือทำนะคะอย่าขาดความสม่ำเสมออย่าแบบเออเหมือนประมาณว่าอ่ะเสร็จแล้วเออระเหยลอยชายอะไรเงี้ยอาจจะทำให้แบบเป็นการแบบผิดเลทผิดนัดนะคะหรือว่าทำงานไม่ทันอย่าชะล่าใจนะคะต้องระมัดระวังด้วยนะคะในเรื่องของการทำงานแบบกับเพื่อนการเป็น buddy อะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของการทำงานต้องระมัดระวังนะคะอย่างที่บอกอย่าชะล่าใจอย่าปล่อยเขาเรียกว่าทำให้แบบเออเดี๋ยวใกล้ๆค่อยทำเดี๋ยวใกล้ๆก็เสร็จอันนี้ก็คือระมัดระวังการมีปัญหาด้วยเนาะ เจ้าของธุรกิจกิจการส่วนตัว โอเค ถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควร แต่ว่ายอดเป้าหลายๆอย่างที่ตั้งไว้ก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะคะ โอเค ไพ่ดีเนาะ Three of Cups นะคะ แล้วก็ The Lover ก็ เขาเรียกว่าได้เฉลิมฉลอง แต่ว่าก่อนหน้านี้ต้นเดือนอาจจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อย แต่ว่าก็จะได้ผลตอบแทนตามที่คุณต้องการ มาดูในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ ระมัดระวังของการเจ็บป่วยนะคะ เลือดตกยางออก การผ่าตัดใหญ่นะคะ การผิดนัดหมอทำให้เกิดข้อเสียต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังด้วยสำหรับใครที่ไม่ได้มีการผ่าตัดหรือว่ามีโรคประจำตัวต้องแอดมินอะไรเงี้ย ก็ถือว่าสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดี มาในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเป็นอะไรที่มีลู่ทางมีช่องทางใหม่ๆเข้ามาให้ทำเยอะมากขึ้น เราอาจจะต้องทำงานมากกว่าหนึ่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อแบบต่อหรือว่าต้องเป้าหมายมี target ในการแบบหาเงินนะคะ วางแผนวางแผนดี มันอาจจะไม่ได้ เอ่อ เขาเรียกว่าการเงินถ้าสมมติใครอยากจะทำธุรกิจเสริมอาชีพเสริมในช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นการตอบรับหรือมี feedback ที่ดีนักอะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่ามันก็ยังพอได้ทุนคืนหรือว่าอาจจะได้กำไรนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็อยากจะให้ต้องลองสู้ทำไปเรื่อยๆเนาะ ในเรื่องของโชคลาภลาภลอย อื้อหือ ไพ่ขึ้นสามดาบมาเลย นะคะ ในเรื่องของโชคลาภลาภลอยก็ยังเป็นอะไรที่ อืม นิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยโดดเด่นหรือไม่ค่อยชัดเจน ในเรื่องของปากปลายเดือนเท่าไหร่สำหรับชาวราศีกุมนะคะ ยังมีความผิดหวังเสียใจอยู่นะคะ ก็เสี่ยงโชคตามพอปัจจัยปัจจัยที่พึงจะมีนะคะ ในเรื่องของการเรียนน้องๆหนูๆ ภาษาเกี่ยวกับวิชาที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาภาษาที่เป็นสองสามอะไรอย่างเงี้ยก็ค่ะ ก็อาจจะมีอุปสรรคบ้าง มีงานเยอะบ้างอะไรบ้างก็ก็รับมือกันไปนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการเรียนจริงๆรู้สึกว่าก็ไม่ได้มีอะไรต้องคิดมากหรือวิตกกังวลนะคะ อาจจะเป็นความกังวลของเราเนาะ บางคนแบบค่อนข้างตั้งความหวังคาดหวังไว้กับหลายๆสิ่งอย่างค่อนข้างสูงนะคะ ก็อาจจะแบบไม่ได้เป็นไปตามแผนหรือว่าคะแนนอาจจะแบบหวังสิบไว้แต่ได้เก้าครึ่ง <laughs> อะไรอย่างนี้ ก็อาจจะต้องดูกันตามหน้างานหรือผลงาน แต่อยากให้ทำให้เต็มที่เนาะ การเรียนจะได้ไม่มีปัญหานั่นเองนะคะ ต้อง ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะคะ คำฟังคำทำนายจนถึงปากปลายเดือนเลยนะคะ ก็ต้อง ขอขอบคุณนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ ก็เตรียมก้าวสู่ ห้าพัน ซับด้วยกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง MuMinimal สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามยังไม่เป็นไรค่ะ อย่าลืมกดไลค์หรือคอมเมนต์เป็นอีโมจิสักหนึ่งตัวเป็นกำลังใจให้โบก้าวสู่ ห้าพัน ซับไปด้วยกัน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เดือนหน้า เดือนนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย